นเป็นโลแล้วโลไล่บ้าทนะครับปลาแปบเนี่ยไม่ใช่ปลาทุกทนะครับนี่ไู่ไซส์โลเลยโอ้เป็นโลเลยว่ะ

เจอซาบิค uh, ิแตัวบ้าเลยชมว่าแปดแบควายตัวบาลอะเลยโอ้โต๊ con tóc éo quên hà đấy quỷ lắm, nó trông tóc quá ừ, con trông và kì nâng cạc và bẹp hả ลองเปลี่ยนมั้งลองเล่นแฮบิก๊กะดูดิบางทีเอามาด้วยคนะต่อตกนี่มันน่ากัดสิวันนีุ่้ย้หเกือบเลยเกือบเลยเมือ่อกี้สองตัวเลยนอะนนนนนนนหมดแล้วอ,อีกแปดบักเฮ้ยเลยตัววิ่ง วะทูฝผงจะหนีไหมเนี่ยฝผงจะแตกปะเนี่ยโอ้โหว่าแเลยรุดตัวหนึ่งหายเลยโอ้โหแบงยังยังยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ไปปะ เป็นอะไรวะนะเฮ้ยอืมดีก็ขึ้นเลย ตัวแรกตัวบักเอฟเลยตัวนี้ยังไม่หา่เท่าไหร่นะนี่โธเว้ยมาอ่ะมาอ่ะโดน เจอเจออยู่หน้าประตูที่แหละไม่ต้องฟางแม่งแล้วสวยสวยงามหายหมดเลยโอ้โหอุ้ไประยุกไกล่แล้วเว้ยอวย่ายรอยขาย โอ้แล้วตัวไม่ใหญ่โว่ชุดแรกไม่ได้ชุดแรกก็ตัวยิ่งใหญ่ถัง,งนแน้วชุดแรกอะ่ะโ,โดน กี่ค้าสตัวหลุดไปตัวนี้ริมๆมไม่เข้าเลยผ้ชมเงี้ยออเ้อเงตรงหน้ากระโดนวะอุ้ยตุดใหญ่อุ้ยโอ้ย,อย,อย อืมโถ่เอ้ยก็มเลิเลยเดี่ยวหน้านี่อื้มใหญ่เ้ินโตแล้ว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 โอ้ยโตนะ อุ้ยตัวนะสองตัวมาใช่ทองอนะ่ะมันนักโอ้ยมาใช่ทองแล้วกี่ตัววะหนึ่งสองสามโอ้สี่ห้าตัวเลยผู้ชมลุยไปตัวงแล้วโอ้เมื่อกี้ห้าตัวห้าตัวลุยไปตัวหนึ่งตอนยกออื หนูเหอะโอ้ยห้าตัวแจมๆเลยอุย๊ยอุ๊ยเท่าเดี๋ยวไปเก็บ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 ปลาก่อนอ้หูพันแล้วพันแล้วพันแล้วพันหมดเลยเอาเถอะคุณยาติแกะก่อนนะพันหมดแล้วอ่ะผู้ชมไม่ไหนหมดแล้วไม่รู้วะเงียบแล้วปลา จะเล่นเห่แล้วุ๊้โดนแล้วเว้ยโอ๊ยสองตัวอสองตัวกำลังพูดแต่ว่ามันเงียบๆเลยนะโอ้เป็นโลแล้วอะ บาทน,นะครับปลาแปบเนี่ยไม่ใช่ปลาทุกทกนะครับนี่ก็ดูไซส์ดูเลยโอ้เป็นโลเ <c oughs> โลยอ่ะอุ๊ดดูว่าไปชมแปบโอ้ยแรงดีเว้ยกี่ตัววนะเน่ะโอ้โหหนึ่ง หนึ่งแล้วหนึ huh ่งอีกหรอสองก็จะสองตัวสองตัวผู้ชมแบบบิ๊กๆนะครับโคตรประแบบโอ้ยดูลอยไปโดนอะไเมาวะนี่โอดูดิตัวใหญ่ๆแก้วต่อต่อต่อจะมี้อนเนี้ย มุดมีว่าจะตัวเล็กโดดอีกแล้วโอ้นี่ตัวเล็กตัวเดยียว เตียมยทำเตียมเลยอุ้ยประกายนี่นี่นีนี่นมาแล้วมาแล้วผูกมาแล้วนี่ไงว่าเลยผูกมาเห็น,นกเว็บโอ้ย2สองตัว เห็นพวกมันมาแว๊บกลัวล,ลูกปลามาสองตัวลำเล็มช่วงมันกัดลูกปลาต้องรีบต้องรีบตีนะครับผชม อืโดนมันต้องจังหวะหาฟงผสม <c oughs> ปลาแปบนี้ก็เป็นปลาราคาอีกหนึ่งชนิดนะสู้กับปลานินได้เลยราคาเนี่ยล้วไซใหญ่ด้วยนะครับ๊บอบ ไปแล้วแหมเมื่อกี้มันโยนไม่ทันนะอี๋โดนแล้วโอ้โหตัวใหญ่อยู่โอ้ยสองตัวเลยวะต้องรีบเข้าฝั่งอุ้ยอือมดูพอดีว่าต้องรีบเข้าฝั่งเลยไหมอดนะ ่าเยายาวไม่คัดนะครับไม่จ้ำคัดถ้าไม่กัดน,นานๆเขาจ้ำคัดนะอื้มชมเมื่อกี้ลืมเปิดกล้องคนระับโอ้โยไอแปบ็บโคตรไอแปบ็บตัวท่าฝ่าบาทใหญ่รลยใหญ่เลยใหญ่ไอแป็บควายักษ์โอ้โหตัวนี้ใหญ่จริงอื้อ ดูจะที่จะที่นี้ว่าให้ได้ยอย่าเป็นซอกยาเป็นซอกใหญ่เกินเมื่อกี้มันเงียบไปแล้วเลยไม่ได้ถ่ายอยปยไหวต่อหาต่อพอถ่ายาวยาวมันไม่ค่อยจะกัดเป็นไรไม่รู้เหมือนห้าผู่มงมันไม่เจอ มันเป็นบางจังหวะนะจังหวะมันเข้าผูกมันก hm ็กัดบรรยไปรอดต้องหาด้วยพวกลูกปลาให้น้อยมันกระโดดทับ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 แคบนั่นาอ่าเดี๋ยวตัวเดี๋ยว แป๊บครับอะร,ระแป๊บไอีอ้ยปอมยี่ปอมรลาายขึ้นแล้วขึ้นดดีข,ดขึ้นครับอ๋อไม่ไามาเออยลยยู่ครับสบายมันทักมันเหนียว